และวันนี้ก็มาถึง กับแอสตาปีกตัวที่หลายคนรอคอย ตัวที่แบกนักแบกหนา เต๋าเชจะเกลือไหม เดี๋ยวไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เกม Black Clover M นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่แอสตาปีกเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Global หรือเซิร์ฟเวอร์ C นะครับทุกคนนะก็หลายคนอาจจะบอกว่าแอสตาปีกเนี่ยต้องใช้ตั๋วพิเศษในการสุ่มหรือเปล่า อันนี้ที่เท่าที่ผมดูมานะทุกคนนะเหมือนจะใช้ตั๋วธรรมดานะครับผมซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของน้องเวกเตอร์นะผมเป็นสมาชิกในช่องเรานะทุกคนนะน้องก็เตรียมเพชรไว้ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน เพชรคือกะว่าแบบว่ากะว่าแบบ จี เอ็ม เหลี่ยมอะเอาตั๋วแบบนั้นเข้ามานะก็จะเอาเพชรไปซื้อเลยครับผมก็การันตีสองร้อยเหมือนในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะทุกคนนะแต่ไม่ครับผม จี เอ็ม เซิร์ฟเวอร์ไทยใจดีครับผมให้เป็นตั๋วปกติมาสุ่มแอสตาปีนะครับทุกคนนะและสำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover นะทุกคนนะวันนี้ผมขอเสนอ Richman Shop ครับผมตอนนี้โปรโมชั่นโคตรเยอะนะผมบอกเลยผมขึ้นรูปโปรโมชั่นให้ดูนี่ผมโปรโมชั่นเยอะมากทุกคนนะสำหรับ Richman Shop นะครับผมแล้วก็มีแพ็คเก้าสิบเก้าบาทด้วยนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมไปตำกันนะผมผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับทุกคนนะ Richman Shop ผมไปดูเลยไป
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะผมก็จะมาสุ่มแอสตาแดงครับผมหรือแอสตาปีกใน ไอ ดี ของน้องเวกกันนะทุกคนนะตอนนี้ตั๋วเวกก็มีอยู่ทั้งหมดร้อยใบทุกคนนะก็ใช้ตั๋วน้องเวกไปก่อนแล้วกันทุกคนเอาสักหนึ่งการันตีผมไปก่อนเลยแล้วกันอือหือโลแรกประตูทองชุดไม่สวยทุกคนไอแก่ไม่ลืมตาแน่นอนนะผมกดข้ามไปอย่างนี้ โลแรกไม่เท่าไหร่ครับทุกคนนะโลแรกไม่เท่าไหร่ เอาสักการันตีหนึ่งพอนะทุกคนนะสำหรับแอสตานะของใน ไอ ดี ของน้องเวกนะเอาสักการันตีหนึ่งพอ ไปกันต่อทุกคนโลที่สองครับผมจัดกันเลยละกันอืประตูทองชุดสวยชุดสวยอย่างนี้ลืมตาอ้าปากหรือเปล่า ไม่ลืมตาอ้าปากครับผมอย่างนี้สายฟรีหลายๆคนก็ผมบอกเลยว่ามีหวังนะทุกคนนะเพราะว่าไม่ต้องจำเป็นต้องหาเพชรขนาดนั้นนะครับทุกคนนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โลที่สองก็ยังไม่ออกครับทุกคนนะไปกันต่อโลที่สามเลยละกันไปครับผมประตูประตูเงิน ชุดไม่สวยกดข้าม ประตูเงินชุดไม่สวยคือไม่ต้องลุ้นทุกคน อยากได้แอสตาสามตัวได้ปะเอออยากได้แอสตาสามตัวได้ปะทุกคนนะ ไปครับผมต่อที่ roll ที่สี่ครับผมนี่ก็ขอบคุณน้องเบคด้วยนะผมที่ส่ง ไอ ดี มาให้เปิดกันนะครับทุกคนนะไปกันต่อโบ๊ะโอ้โหเอาแล้วผมลืมตาอ้าปากครับทุกคนจังหวะนี้กี่ทองกี่ลุงไม่ใช่กี่ทองกี่ลุงทุกคนหนึ่งลุงครับผมหนึ่งลุงมันลุ้นกันอือหือพวกพ้องเอาหูมาแน่นอนหนึ่งตัวอือหือ แอสตา อืม Defender ครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัวของแอสตาของเราทุกคนนะเออเฮ้ยตอนนี้จบไปแล้วปะจบไปแล้วปะยังยังเอาสักหนึ่งการันตีให้น้องชายไปนะทุกคนนะ ไปผม roll ที่ห้าประตูทองชุดสวยอีกแล้วนะเฮ้ยไม่ชุดไม่สวยทุกคนชุดไม่สวยแต่ลืมตาอ้าปากหรือเปล่าโอ้โหไม่ครับผม แต่ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีลั่นลุงมาไหมโอ้โหไม่ลั่นนะผมกดข้ามไปทุกคนนะ ขอการ์ดหน่อยขอการ์ดด้วยขอการ์ดด้วยแอสตาขอการ์ดด้วยทุกคนไปกันต่อครับผมโบบะ roll ที่เท่าไหร่ไม่รู้ roll ที่น่าจะ roll ที่ roll ที่หกหรือเปล่า roll ที่หกแล้วทุกคนประตูทองแต่ชุดมันไม่สวยดิ roll ที่หกไปเหรอ กดข้ามทุกคน พี่ดวงแม่งดีจังวะ ไอดีเวกตัวมันดีจังวะทุกคนแต่เดี๋ยวแอสตาห้าดาวเดี๋ยวผมจะไปรีวิวในดีน้องต้นให้ทุกคนดูในคลิปหน้านะผมนะพอต้นมันจัดห้าดาวแน่นอนอยู่แล้วทุกคนนะโอ้โหไปต่อผมบึ๊บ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  ฟึบฟึบไม่ออกเลยครับทุกคนนะเฮ้ย ทองออกแค่อันเดียวเอ้ยลุงออกแค่อันเดียวเองเหรอ roll ที่ แปดครับผมทุกคน roll ที่แปด ประตูเงินแต่ชุดสวยอยู่นะลืมตาอ้าปาก เฮ้ยผมว่ามันเริ่ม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 ไม่ใช่ทุกคนเริ่มไม่ใช่นะ เริ่มไม่ใช่นะถ้าโลต่อไปแม่งยังไม่ลืมตาอ้าปากของขอญาติออกนิดนึงนะออกจากหน้านี้นิดนึงนะโอ้โหชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละทุกคน เฮ้ย เก้าโล ไปขอออกนิดนึงขอขอขอรีนิดนึงไหม ขอรีนิดนึงโอเคมีแพ็คขึ้นมาครับผมแล้วเข้าทีเผลอแล้วทีเผลอไปไป โลที่สิบ อาฮ่า โลที่สิบไป กดข้าม ไม่เป็นไรเรายังมีหวังเลยทุกคนเรายังมีหวังนะ โลที่สิบเอ็ดครับผม ไปโลที่สิบเอ็ดทุกคนจัดเลยแล้วกัน ประตูทองชุดสวยแล้วก็ลืมตาอ้าปากแน่นอนโบ๊ะไม่ใช่ ไอเวนเอ้ยแม่งหลอกกัน เฮ้ย การ์ดก็ได้เพื่อน การ์ดก็ได้โอ้ โอ้ โอ้ต่อเชต้นเกมทำดีโลที่ร้อยยี่สิบครับผมประตูทองชุดสวย อันนี้ต้องอ้าปากแล้วผมรับประกันนะเออมันต้องมาแล้วทุกคน มันต้องมาแล้วกี่ลุงหนึ่งลุงว่ะ หนึ่งลุงว่ะทุกคน หนึ่งลุงว่ะไหนมาดูกัน ดูท่าเต้นของฉันที่ตัวอะไรวะโอ้โห ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นตัวใหม่ถือว่าเป็นตัวใหม่ทุกคนนะถือว่าเป็นตัวใหม่ในดีเวกนะ ไป โลที่ร้อยสามสิบครับผม ไปประตูทองชุดสวยอีกแล้วต่อเนื่องเลยปะต่อเนื่องเลยปะ โอ้โหต่อเนื่อง กี่ทองไอ้กี่ลุงเบิ้ลปะผมว่าเบิ้ล โอ้ยซองนี้แม่งไม่เบิ้ลว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรการ์ด โอเคไม่เป็นไร กดข้ามอืมวัวการ์ดชัวร์ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ โอ้โหไบโคเวอร์ไม่เอา อันจากโคเวอร์ไม่เอาทุกคน โอ้โหอันจากนี้ไม่เอาครับผมไอ้ปูเฮ้ยผมว่าตัวทุกคนบอกว่าตัว อืมไม่เอาขอกระทิงดำเผากระทิงดำ การ์ดอืมการ์ดต้า แกต้า โอ้การ์ดลาเด การ์ดลาเดทุกคนโอ้ยการ์ดต้าก็ได้ไป อีกเจ็ดสิบโลการันตีผมอีกเจ็ดโลไม่ใช่เจ็ดสิบโลไปโอ้โหชุดไม่สวยว่ะ เฮ้ยชุดไม่สวย ไปกดข้ามไปทุกคนชุดไม่สวยนะ โอ้โห ไปกันต่อครับผม ถลุงเพชรน้องจัดไป ประตูทอง ชุดสวยแล้วก็ลืมตาอัพ เฮ้ย เฮ้ย ผมถามจริง ผมถามจริง หนึ่งการันตีร้อยห้าสิบใบ แม่งเพิ่งมาสามลุงเองเหรอทุกคน เฮ้ยผมถามจริงกดข้ามเลย สามลุงจริงดิ โอ้โหโคตรเกลือ เกลือจัดทุกคนสามลุงนี่คือเกลือจัดนะ โอ้โห ไปกันต่อครับผม เอาการันตีอ่ะผมบอกเลยเอาการันตีอ่ะ ไป แม่งเอ้ยทุกคนเกลือชิบหายเลยว่ะ อาจจะเป็นเพราะดวงผมนะครับผม เหลือกี่โลการันตีเหลือกี่โลผมดูก่อนเหลือสามโลทุกคนการันตีจัดกันไปเลย สามโลครับผม ฟึบมาขอแถมอีกตัวนึงด้วยแอตตาขอแถมอีกตัวนึงก่อนการันตี ขอสักสามตัวโอเค ลืมตาอ้าปากครับผมสวยๆเบิ้ลได้ปะอืมลุงเดียว ลุงเดียวไม่เป็นไรเซเก้ครับผม ไปต่อ ไปต่อ อะไรขอกระทิงดำขอกระทิงดำมัน โอ้โหไม่เอาอืออย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นะ ไอห่าชาลอตมึงมาผิดร่าง เฮ้ย อีกสองโลท้ายทุกคน สองโลท้าย ปึ๊บประตูทอง ชุดสวยลืมตาปาก โอ้ยทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย roll สุดท้ายผมการันตี มา roll นี้มาก็ได้ทุกคนอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งประตูทอง ชุดสวย ขออีกตัวหนึ่งขอไอ้ใต้อีกตัวเดียวพอเป็นสามตัวรวมการันตีโอเค ลืมตาป่ะขอเป็นสามตัวรวมการันตี เบิ้ลได้ โอเคเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโอ้ยเบิ้ลว่ะเบิ้ลว่ะแอตตาสองตัวไปเลยแอตตาสองตัวไปเลย กระทิงดำอืมไม่เอา เอากระทิงดำเอากระทิงดำเอากระทิงดำกระทิงดำ โอ้โหไม่เอา เอ้ยใจกูเริ่มเสีย ใจเริ่มเสียใจเริ่มเสีย ใจเริ่มเสียทุกคนขอกระทิงดำกระทิงดำ โอ้โหไม่เอา อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นกระทิงดำกระทิงดำ โอ้ย เสียเว้ยการ์ดเหรอ อย่า การ์ดการ์ดแน่นอนหนึ่งอันปะผมว่าอาจจะเป็นการ์ดหนึ่งอันนะทุกคนนะ การ์ดแอตต้าหนึ่งอัน ขอเป็นการ์ดแอตต้านะ เฮ้ยการ์ดอะไรไม่รู้ผมกดข้ามไปแล้วอะเออกระทิงดำแอสตาปีกอืม สามตัวรวมการันตี เบาๆแล้วเป็นการ์ดแอตตาปะ โอ้การ์ดลาเดสอีกแล้วไอ้เวนเอ้ย เฮ้ยหรือมันการันตีไปแล้ววะโอ้โหมันออก roll การันตีพอดีอ่ะทุกคน โอ้ยไม่เป็นไรครับผมก็ ถือว่าจัดมาให้น้องเวกกันทุกคนนะแอสตานะครับผมก็ เป็นประมาณนี้ผมพาดูตัวหน่อยดิ คือตัวมันแบบโคตรโหดโคตรอันตรายแน่นอนอยู่แล้วนะคนนะ ไปดูตัวแอสตาเวกันโอ้โหไอดีนี้ก็มีจูเลียตมีโนเอลแล้วก็แอสตาครับผมนะสำหรับน้องเวกนะอยู่ไหนอยู่ไหนแอสตานี่แอสตาครับผม เสริมแก่งมาเลย
Them, I can beat
เสริมแก่งมาเลยเอาดาวหนึ่งก่อนฟึบ ไป โบ๊ะบ้าก่อนโบ๊ะบ้าไปก่อนโบ๊ะบ้าก่อนทุกคนนะแอสตาปีกครับผม โอเค ตึงๆนะทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยผมสำหรับ Black Clover นะทุกคนนะเป็นเกมที่ผมเพิ่งมาทำเป็นเกมที่สองในช่องนะผมก็ฝากกันติดตามมาด้วยนะครับผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe อีกรอบนึงครับผมนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพูดผิดพูดพลาดไปกันใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ